สวัสดีครับ <laughs> พี่น้องป้องไปเมื่อสุหมองสุบอนครับ นี่ ต่อภาษาไทยอีก <laughs>
ฮะ
มื้อนี้ก็
เอาไปเลี้ยงบ่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซียนหลั่งคือเก่าพี่น้อง
ฮะ ให้จับนี่ อ้าว
พาพี่น้องมาหาหนูเนาะหนูนา
อ้าว
ตายแล้ว
ยัง
เอาแล้วกำลังจะจับหาง
ภาษาไทยเอิ้นว่าหนูนานะครับ
ตัวแม่บ่ ตัวแม่
ภาษาลาวเอิ้นว่าหนู
เลิกบ่
หนูยังวะ หนูพุก
อืม
บางกระเซียนอัดคนหากินมันคือเก่า
แน่ๆมาแน่พี่จับนะ
เด้อคุบเราได้ทันมอ
พยายามมันครบมือ
มีเรือมีได้มีเรือเลยได้
จะคุบพิสูจน์เด็ดระวังมือสอดได้สิบอก
โดดจับปับเลยได้
นั่นแล้วยังวะ
จ้ะ งับค่อยๆก็ป้าดโต
เก็บไปแล้วศพหนึ่งเนาะนี่
เก้ย
หอย
เห็นตอนนี้กำลังอยู่ว่ากันเมื่อ
จับมันขาวๆ
กำลังที่นั่งท่อ
หากอะไรตัวหนึ่งเนาะ
อันนี้แล้วเขายิงในบ้าน
ยังพอแม่มันเนาะ
อันนี้แล้วเขายิงในหันนะ
คือสิมีหลายโตอยู่มือนี่
ยิงในหันก็ยิงถือนะอันนี้แล้วหนูน้อยอันนี้แล้วลูกมันแล้ว
หมอเพิ่นก็เลยหานะ ตักน้ำมาใส่
ระวังเด้อสาวทางไหน
เทียบ
ติดตามต่อไปว่ามันสิได้จักโตพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กด Subscribe นี่เด้อ เป็นกำลังใจให้นี่เด้อเฮ็ดคลิปต่อไป
มันมุกไปแล้วน้ำฮอดพุ้นมันบุดน้ำไปแล้วนะ เพราะว่ามันบ่สูง นั่นเด้อ
โดย
ดินสูงตัวน่ะมันยังไปนะได้เอาหนูมันสูงไป
กองน้ำให้มันออกมาเนาะ มันหันใจบ่ได้มันก็จะออกมา
เฮ้ยคนจ้องนะจ๊ะ
น้ำท่วมแล้วครับ
น้ำมาเทิงมันเนาะ มันต้องอยู่ร้ายนะลูกมันสม
มื้อนี้ก็อากาศดีหน่อยหนึ่งเนาะ ลมพัดนะ
น้ำบริติ้งขึ้นมาน้ำติ้งงูงูงูขึ้นมาคือ
แต่มันจะคือโซบมันขึ้นมากิน
หน้ามันมาตาม
บ่มีหูนูไปดอกนะ
เป็นเรีย ของน้ำบ่น่าทาน ไปนะ
มีจักฮู้ซะ ว้ายหนาว บรรยากาศรอบๆพี่น้อง แถวป่าแซง <laughs> นั่งเผานั่งเผาจมมนต์เอา อยู่แคมป์หนองหนำนี่แหละครับ มาหลายขู่หลายคนนะครับ หาหกคนนี่แหละ <coughs> เอาได้ตัวหนึ่งครับ ตัวบ่ใหญ่ปานนะครับ ลูกมัน นี่ครับ ตาลุดเลยครับ จะมีตัวเดียวจัก
มาอังเบิดแล้วยังเห็นอยู่เนาะ
หลอดปัน